สวัสดีครับ
ครับ
ก็ดูมีคนมองที่ขึ้น
เฮ้ยทำไมต้อง แพ้เสียงในหัวตัวเองด้วยนะ
นะครับ
อ่ะ Kingman เดินทักทายทุกคนหน่อยเร็วเดินทักทายหน่อย
นี่คือรันเวย์เหรอ
ไปเร็วรันเวย์ของหนูเลยลูก เดิน
รันเวย์
แล้วสวัสดีครับด้วย
เดินแบบ Victoria's Secret
นี่เดินแบบดารา สวัสดีครับด้วย
เดินแบบ Victoria's Secret
ตอนกลับมาต้องเดินถอยหลัง เดินถอยหลังกลับมา
รับถอยหลัง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ได้สิแป๊บนึงนะ แพ็คก่อนแพ็คก่อน ต้องผ่าขอแพ็คแป๊บนึง
โอเค
เมื่อกี้ใครไม่ได้อยู่ข้างบนบ้างอ่ะ อ๋อโอเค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  เดี๋ยวเราใส่ เฮ้ยมีคนซื้อดาบมาให้มีคนเล่นมาให้เร็ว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  มีคนซื้อของเล่นมาให้ อ่ะนี่อันนี้ข้างนี้ข้างนี้ขอบคุณครับอันนี้ข้างนี้ อ่ะ กำด้วยมือนี้ด้วยมือนี้ด้วยมือนี้ด้วย อ่ะลำไทยเก๊กลูกไป ระวังโดนหน้าคุณย่าคุณยายด้วย อ่ะ อ่ะลองเปลี่ยนอันนี้เหมือนดาบแบบ Minecraft เลย อ่ะเปลี่ยนอันเปลี่ยนอันอันนี้อ่ะเปลี่ยนอันนี้บ้าง
เราอะช่างหาของ
ของพี่อะสั้นไป คนยาวๆเขาถือดาบ
ไม่
นี่ ไม่เอา อ๋อ ของพี่มันขยายได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อะไรอ่ะ
ดาบไง
อ๋อ
ดาบ เออ แต่ดาบพี่มีหลายสีเหมือนกันนะ
สายลุง
พอใช้
แต่คุณมีไฟด้วยนะ
แล้วของผมมันสว่าง ของผมมันสว่าง ครับ
ดาบ
หนูอย่าฟังนะลูกเดี๋ยวเฮ้ยยังไม่ได้โชว์ skill เลย เอาคืนมาก่อน
เอาคืนมา
อยู่กรุงเทพมานานการกระดิกหูพัฒนาขึ้นเยอะ
ขอเล่นอันนี้
ไหนโชว์กระดิกหูหน่อยลูก
ก็โอ้ยแบบ
เออ
อันนี้ออกมาเรียกสั่นหู
ก็ดี ครับ
ไม่รู้พูดได้นะ
พูดได้พูดได้
พูดได้
ได้ อ่ะทักทายทุกคนอีกทีนึงครับ มา อะไรนะ
ครับ
ด้วย
อะไรอีกแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ แล้วไม่เข้ากันด้วยเลย
ของเล่น ใครที่จะถ่ายชุดคุยให้มาทางขวานี้นะคะขวาผม อืม ขวาผม
ฮัลโหลโอเค ตอนนี้ผมรำคาญเสียงดาบมาก มันปิดยังไงอ่ะ อ๋อโอเค มันชุ่งชิงชุ่งชิงเป็นพันฟันเลย
เอาอะไรลงนะ
อ่า Kingman มีคนเรียกลูก โอ้มีของมาแทรกอีกแล้ว ที่นี่เลี้ยงดีจริงๆ เดี๋ยวรับให้ก็ได้ขอบคุณครับ ต้องแกะเลยไหมแกะเลย วันนี้ต้องดีดกีตาร์ให้ได้ไหนลองพยายามดีดหน่อย ยังไม่ถึงลูกอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวมือจะถึงแล้ว เออ เอากีตาร์ไซส์เล็กไปนะฮะ ครั้งหน้าจะต้อง plus size กว่านี้ นะฮะ
ของใครครับ เอาไปเลย อืม มาแล้ว
แว่นมันเลนส์มันไม่เท่ากันฮะ ใช่ ข้างนึงสายตาเอียงข้างนึงสายตาสั้น มันก็เลยออกมาเป็นเลนส์ประมาณนี้ อะไรนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับ เป็นหมอปะเนี่ยฉีดยาเก่งจังเลย
รับฉีดหน้าไหมครับ
รู้แล้วว่าเมื่อยเดี๋ยวถือให้นะลูกนะ ใช่ครับ
กำลังดีเลยข้างยังไม่ขึ้นเลย
เป็นน่ารักเลย
อ่าตัดไปเลยครับตัดไปเลย
อะไรนะครับ
โอ้ยจะเอาชีวิต
หัวใจพี่ไม่ได้อยู่ที่พี่สิ เล่นให้หน่อย อะไรนะครับ อยู่ที่ใคร ไม่เอาดีกว่า
อยู่ที่ Kingman ไง
ใช่
อย่าให้หัวเราะดิยิ่งหัวเราะไม่หล่ออยู่
โอ้โหกูหัวเราะแล้วไม่หล่อด้วย นี่ Kingman บอกว่าผมหล่อที่สุดแล้ว
พูดดีเป็นหมอฉีดหน้าด้วยกันอีกคนไหมเนี่ย โตไปเป็นหมอชัวร์
งง โอเคหมดเรื่องคุยแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ยตอนนี้
อะไรนะครับอะไรใครได้ไหมเมื่อกี้
มาตรงกลางหน่อย
หรอ
ได้อะรอบหนึ่งแล้วเราก็มาถ่ายชุดคุย
โอเคหรือเราถ่ายก่อนเลยไหมเขาตั้งท่าเตรียมนานมากแล้วนะ
<laughs> โอเค
ได้ มาเลยครับมาเลยครับ
ได้เลยครับ
เชิญนะ
ฮะ อุ้ย
เขาเรียนจบแล้ว
เขียนด้วย เขียนด้วย
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย
เขียนด้วย
ครับ อ๋อลืมถอดแว่น นะฮะ ครับ ใส่ฮาเลย มาถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวขอนิดนึงครับขอนิดนึง
ยินดีด้วยนะครับ congratulations นะครับ พูดเก่งมากเลยเราเนี่ย แบตเต็มอ่ะ
อันนี้ไม่ได้พูดอันนี้เรียกฉีดยา
ขอบคุณนะครับยินดีด้วยครั
คร
ั
บ
บ ครับ
เกียรตินิยมด้วยอ่ะ
ครับ
มาเลยครับ
มาเลยครับ เกียรตินิยมไหมฮะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะฮะ
ทำไมรอบเรามีแต่คนเก่งเหรอไม่เข้าใจ
มีแต่คนเก่งๆรอบเรา
หันมาบอกผมได้เกรด3.83เรียนนิเทศครับ
อ๋อ
เรียนนิเทศไง
แล้วได้เกียรติเท่าไหร่นะ
ก็ 3.5 2.6 อยู่
อ๋อก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่ไม่ต้องหันมาถามผมนะ
ก็ถ้าไม่ได้ขึ้นมาก็นับว่าเกียรตินิยมอยู่
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนมา
ยังไม่หายแล้ว
ฮัลโหล
ถ่ายรูปให้เยอะเลย
อ๋อชอบมากทุกคนทำเสียงแชร์ตามขอบคุณครับ เพื่อนเขาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งกันหมดเลยฮะ อ๋อ
ไม่ได้
อ๋อเขาเรียนวิศวะเพราะโซตัส นักแสดงจบเศรษฐศาสตร์กันหมดเลยฮะ ครับ
ไม่ตอบด้วย
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับยินดีด้วยนะขอบคุณครับ
ปอโทก็รีบเรียนให้จบแล้วมาถ่ายกับเราได้นะ ปอเอกก็ถ่ายได้นะครับด็อกเตอร์
ขอบคุณครับ
เกียรตินิยมมีคนละ
เกียรตินิยมเหรอฮะ
มันเรียนง่ายนะก่อนปอโทกับปอเอก
อันดับหนึ่งด้วยโอ้ยินดีด้วยครับเก่งมาก อ๋อพี่สิเป็นไอดอลเหรอฮะ
อ่ะ
เอาเยี่ยงอย่างแบบนี้ยังได้เกียรตินิยมอีกเหรอฮะ
เรื่อง ผมใช้เวลาเรียน8 ปี
อ๋อดอบอ๋อเขามีคุณเป็นแรงบันดาลใจอันเนี้ยเขาดอบตามคุณน่ะ อ๋อไม่ใช่ เรียนนิเทศดอบไปเพื่อไปเรียนนิเทศแบบเขาไม่ใช่อีก โอเคถ่ายรูปดีกว่าฮะ
มองหน้านิดนึง
ถ่ายรูปดีกว่า
มองหน้านิดนึง
ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้กล้องได้แล้ว พี่เกียรขยับแล้ว
มาครับ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครั
มีอะไรจะอวดไหมฮะ เกียรตินิยมเหมือนกันเหรอครับยินดีด้วยนะครับผม
ทำไมเด้าเราเป็นแต่คนเก่งวะ
ครับ ไม่ได้ซิ่วตามเขาใช่ไหมฮะ
ทำไมกูไม่เห็นเก่งเลยอะไรเลย
อ๋อ
กูเรียนจบมาเก่งเลยเนี่ย
อุ้ยแต่ด้อมเราคนเก่งเยอะจังเลยอ่ะ มาครับถ่ายรูปกันครับ
เราถอยลงมาเรื่อยๆเลย
เออ
เดี๋ยวขึ้นนิดนึงอย่าไปขึ้นนิดนึง ยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
อะไรนะ
อันมาหลาย
เกียรตินิยมเหรอครับ เฮ้ย
เกียรตินิยมอีกเหรอครับ อันดับหนึ่งไหมฮะโอ้อันดับสองก็เก่งแล้วสองมันต้องเท่าไหร่3.8 3.49เอ้าคุณก็เกียรตินิยมอันดับสองนี่ คุณ3.6
ผมเกินห้าไงเกินห้าอันดับหนึ่ง มผมแล้วแต่ม
อ๋อพี่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรอ
ไม่ได้เพราะซิ่วมา
อ๋อ ถ่ายรูปกันดีกว่าครับ ครับ
เขากล้าอวดแฟนเต็มที่เลยอะแต่แฟนช็อต แฟนคลับไม่ต้องร้องไห้สิงโตชอบยันแฟนตัวเอง
ก็ถ้านับแค่เกรดผมก็เกลียดอ่ะ
ครับ อะไรนะ
ถ้านับแค่เกรดผมก็เกลียดอ่ะ
เกียรตินิยมเกียรตินิยม
เกลียดกินนะ
ก็จริง จบก็ดีเท่าไหร่แล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ครบยังเอ่ย
ครบไหมโอเค
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ครบแล้วอย่าเลิกนะ
ขอบคุณครับ
อ่า
มีใครกำลังเรียนปอโทอยู่ไหม
แพ้เสียงในหัว
โอเคไม่มี
ปอเอกเหรอครับปอเอก
ปอโทยังไม่มีเลย
พี่คิดว่าปอเอกกับปอโทมันง่ายเหรอ
อ๋อจบแล้ว จบแล้วเออลืมไป อ่า
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาจบปริญญาโทตั้งแต่เรายังเรียนอยู่เลย ใช่ด้อมเรา
โห โทรมาเลยได้นานขนาดนั้นเลยเหรอ
ระดับศาสตราจารย์ ใช่
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
อืม
เรียกธรรมดาไม่อ่านแล้วนะ
ครับ
ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์
อืม ยังมีใครยังเรียนอยู่ไหมแบบว่า
ยังเรียนอยู่
เอาดีๆไม่โกหกกันได้ไหม
ยังเรียนอยู่
กำลังจะจบป.ตรีเหรอครับ
เอ๊ะ
เอาวันนี้ใส่แว่นเหรอวะเสียดายจัง
กำลังศึกษาอยู่ ศึกษาดูใจ เขาครับ
เอาวันนี้เขาใส่แว่นเหรอเสียดายจัง
ครับ ตั้งตัวไม่ทันนะฮะ
ศึกษาเหมือนกันครับ ศึกษาไปทำไม
กำลังจะเรียนจบเหรอครับ อีกปีหนึ่ง
ได้
อ๋อได้สิฮะ
เราจะยังไม่แก่ใช่ไหม
ครับ
จะยังไม่เลิกกันอีกรอบใช่ปะ
ถ้าเรียนจบก็เอาชุดคุยมาถ่าย
ไม่ได้ยิน
ได้เลยครับ
เศร้าจังอยู่ไกลเกิน
อ๋อเพิ่งเคยมาหาแล้วครับ
ได้ครับได้ครับก็เรียน
ต้องเก็บโควต้าให้ครบ7 ปีก่อนนะครับ
เรียนหรือว่าเจอกัน
เจอกัน
โอ้โห
<laughs> ล้อเล่นครับ อืม อ๋อยังมีแบบคนเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ในด้อมเราอยู่ใช่ไหม
ครับ อุ้ย
มีโอ้
ดู
อ๋อครับครับ
น้องคนนี้แบบชี้ตัวเองหนักมาก ชุดนักศึกษานี่ไง
อ๋อนี่ใส่ชุดนักศึกษาโอ้ครับผม รู้สึกดีใจครับ มีมอต้นด้วยเหรอฮะ หนู เอาเจมโฟร์เสร็จไปตั้งนานแล้วนะครับ น้องเข้าใจผิดป่ะ อันนี้นั่นคริสสิงนะครับ เจมโฟร์ก่อนหน้านี้ครับน้อง อ๋ออยู่เราตั้งใจมาโอ้ขอบคุณครับ so appreciate เออโซตัสยังฉายอยู่เลย ครับได้โปรดอย่าเอามาเทียบหน้ากันในตอนนี้นะครับ ดูแล้วก็ผ่านๆไป ครับ เพราะว่าปีหน้าโซตัส XL พอดีเลยฮะ ไม่ใช่ซีซั่นนะ
ไอตัว
ไซส์ ครับผม จะมีโซตัสครบรอบไหม
เลิกกันทุกรอบครับ
อ๋ออยากดูคอน10 ปี เมื่อกี้ตอนอยู่ข้างบนพูดกับผมว่าอะไรนะถามค่ายเลยใช่ป่ะ อย่าพูดกลับไปในประโยคเดียวกัน อะไรนะฮะ อ๋อมันจะเหลือหรือเปล่าฮะ คือเขา ไม่ใช่เขาต้องเคลียร์สต็อกนะ เขาก็ต้องเก็บของใหม่อะไรเงี้ย
ล้างสต็อก
อะไรนะ อ๋อเขามีนมเย็นขายอยู่อีกเหรอครับ เออก็มีสิทธินะก็มีสิทธินะ เรากาวกันไปก่อน หวังว่ามันจะมี
เรามีพิรุธปะเนี่ย
อะไรนะครับ ไปเต้นกันตอนไหนเราไม่เคยเต้นเลยนะ คอน10 ปีเนี่ย จะไม่มีบัตรยืนแน่ๆบัตรยืนในที่นี้หมายถึงศิลปินที่โชว์ มีแต่นั่ง
ศิลปินนะนั่งโชว์
แฟนคลับก็ไม่ยืนจ้า
อะไรนะครับ เขาบอกว่าตอนมีกินอิทวากบัตรราคาเท่าไหร่700รู้สึกถ้าตอบอะไรไปเป็นหัวเชื้อดราม่าแน่ๆผมว่าเราไม่ควรตอบคำถามนี้ เดี๋ยวรบกวนคำถามนี้ถามผู้จัดการนะครับ <laughs> ฮะ
ถ่ายรูป
อ๋อถ่ายรูปกำลังมันเลย
ตรงไหนอ่ะ
ตรงไหนดีอ่ะ เดินไปแบบเกือบกลางดีไหม
เราต้อง
ครับ อ๋อค่อยๆไล่ไปโอเค มา Kingman มาถ่ายรูปกัน เห็นไหมอ่ะ มาตรงกลาง เอา ตรงไหน ตรงนี้ อ๋อ ผมขอโทษที่ถาม ผมว่าให้ทีมงานเลือกดีกว่า ตรงนี้นะ โอเคตรงนี้ เห็นยัง อ๋อ อะไรนะฮะ หนูไม่ได้โดดเรียนใช่ไหม แล้วหนูก็มารอเจอ KristSingto ริมรั้วใช่ไหมอ๋อโอเค
ไม่โดนแล้ว
มาเราถ่ายรูปกัน
เราออกมาแล้ว
อุ้ยเยี่ยมจริงๆ ฝากยิ้มด้วยครับทุกคน พูดเก่งมาก ตรงไหน ตรงนี้ เหรอ ครับ อ๋อสลิป ของเก่าชัดๆเลย
แรง
อ๋อที่เรามาคุยด้วย เออ เอาตรงไหนถอยไปอีกเหรอเขาบอกให้ถอยไปอีกอ่ะ ครับ
ตัวจริงนะ
มา ตรงไหนอ๋อโอเค พี่เขินก้นมากเลย โทษทีเอาใหม่ โอเควิดีโอด้วยโอเค อ่ะ วิดีโอ
เปิดด้วยการที่ Kingman วิ่งไปนู่น
ได้ครับได้เลย นำเลย ไป ก็คือ Kingman บังบท ผมว่ายังไงเราก็ต้องอยู่ข้างหน้าน้อง ให้น้องอยู่ข้างหลังไงใช่
เขาจะถ่ายวีดีโอเต็มจอ บังน้องบัง